สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันที่ สิบสอง สิงหานะคะ วันแม่ที่เมืองไทยนะคะ ก็สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ตอนนี้กุ้งอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็เดี๋ยวจะเนื่องในวันแม่นะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิป การคลอดลูกนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ว่า ว่ามีประสบการณ์ยังไงบ้าง นี่คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แต่ละแต่ละท่านก็อาจจะคลอดยากง่ายแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์กุ้งนะคะ ของกุ้งนี่คือเป็นการคลอดก่อนกำหนดนะคะ ประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ เท้าความก่อนว่า เอ่อ ตอนแรกเนี่ย จะลาที่ทำงานใช่ไหมคะ สองสัปดาห์สุดท้าย ก่อนกำหนดคลอดถึงจะลา แต่ว่ามิดไว้เขาทักไง มิดไว้เขาทักว่า อืม you brave มากเลยนะ ก็เลยเพิ่มไปเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ ก็เลยจะเป็นการ ลาก่อนคลอด สาม สัปดาห์ใช่ไหมคะ สมมติว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันศุกร์ก็คือวันสุดท้ายแล้วที่จะทำงาน แล้ววันนี้ต้องไปทำงาน ก็คือวันนี้ก็คือคลอดเลยนะคะ แล้วก็สมมติว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ไปทำงานวันสุดท้าย เสาร์อาทิตย์เนี่ย เพื่อนๆเขาก็เตรียม baby shower ไว้ให้แล้วนะคะ ก็นัดกันมาแล้วว่าจะ เออ เดี๋ยวมากินข้าวกัน แล้วก็เล่นเกมกันนะคะ เพื่อนๆก็เตรียมอะไรไว้ให้แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ทันนะคะ ก็คือวันนั้นนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ วันที่สิบ สิบห้านะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ เราทำงานโรงงานนะคะ เข้า เข้ากะบ่ายนะคะ แล้วก็ เตรียมตัวไปทำงานนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้า วันนั้นจะใส่กางเกงใน ดึงขากางเกงในขึ้นมา แล้วก็ จิก มันจะเป็นน้ำพุ่งออกมา เหมือนปืนฉีดน้ำเลย ปืนฉีดน้ำอันเล็กๆอ่ะเพื่อนๆ ปืนฉีดน้ำอันละห้าบาทสิบบาทอ่ะ จิกออกมา แล้วก็เอ๊ะ หรือว่าเราอั้นฉี่ไม่ได้ แล้วก็เออใส่ผ้าอนามัยเสร็จ ขับรถไปทำงาน ไปถึงที่ทำงาน สแกนนิ้วมือเข้างาน เอ๊ะ ทำไมมันยังไม่หยุดไหล ก็ ทำงานไปสักพักหนึ่ง เอ้า มันไม่หยุดไปเปลี่ยนผ้าอนามัยทำไมไม่หยุดไหล หรือว่าเราจะคลอดแล้ว เออ ทำไมมันไม่หยุดไหลวะ เราก็เลยคิดว่า หรือว่าน่าจะคลอด <laughs> ท้องแรกนะคะ ไม่รู้นะคะ ก็เลย เออ คิดว่าน่า ก็เรา เราย้อนกลับไป สองสามวันที่ผ่านมา แล้วมันมีการบีบตัวนี่หว่า แต่คือเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ว่า หนักหนาอะไร แค่มดลูกบีบตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ เหมือนลูก ถีบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ทำงานที่โรงงานนะคะ แต่ว่าเขามี ถ้าท้องเขามีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ก็นั่งนั่งยืนยืนก็ไม่ ก็พอทนไหวนะคะ ก็เลย เอ๊ะ หรือว่าเราจะ จะ จะคลอดวันนี้ ก็เลยเดินไปหาเพื่อน เออคุยกับเพื่อนก็น่าจะคลอดวันนี้นะเนี่ยน้ำ ไม่หยุดไหลเลยอะเพื่อนก็บอกว่าอย่างนี้เลยฉันก็เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยตอนท่านท่านท้องอะฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะคลอดฉันก็เป็นอย่างนี้เลยก็อ๋อ ก็เลยเดินไปหาฝ่ายบุคคลนะคะบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปคลอดแล้วนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วเออเขาก็ โอเครับรับรู้นะคะก็คือแล้วก็เดินไป เดินเดินจะไปขึ้นรถก็ลาเพื่อนๆเออไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปก่อนก่อน <laughs> แล้วก็ขับรถขับรถไปหาสามีนะคะ ตอนนั้นก็บ่ายสองแล้วนะคะขับรถไปหาสามีที่ทำงานที่ทำงานสามีก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะสิบนาที แล้วก็นั่งคุยกับสามีเออคิดว่าน่าจะคลอดนะน้ำเดินแล้วเนี่ย เออแล้วก็ โทรหาโรงพยาบาลนะคะบอกว่าเออฉันน้ำเดินน่าจะน้ำเดินแล้วนะ แล้วก็พยาบาลก็ถามว่าผ้าอนามัยน้ำน้ำที่ไหลของผ้าอนามัยสีอะไรสีชมพูก็อ๋องั้นก็มาเลย เออแต่มันยังไม่ถึงกำหนดไง ก็เราก็ขับรถกลับบ้านกันมาก่อนนะคะ พอมาถึงบ้านเราแพ็คกระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ อาบน้ำ <laughs> กลัวไม่ได้อาบน้ำก็อาบน้ำก่อน เสร็จแล้วก็เออเก็บของขึ้นรถแพ็คเออดูมีเอาของกินอะไรไปครบเรียบร้อยก็ไปกันโรงพยาบาลนะคะพอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็เอา ที่คาด พุงมาให้คาดเพื่อตรวจการบีบตัวของมดลูกใช่ไหมโอเคมิดมิดไว้ก็เออเออเธอต้องอยู่นะเธอไม่ได้กลับบ้านเธอต้องต้องอยู่นะ ก็เช็คอะไรให้แต่ว่าเรายังไม่ปวดมากตอนนั้นอะ contraction อะไรมันยังมันยังไม่ได้ปวดมากก็ยังชิลๆอยู่เขาก็เลยเสร็จแล้วให้ไปอยู่อีกห้องหนึ่งเป็นแบบนั่งรอแม่แม่คนท้องก็จะมานั่งรอห้องนี้ พอเสร็จแล้วนั่งไปสักพัก เราก็ปวดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ย สามีก็เลยไปไปหามิดไว้เออก็บอกสามีว่าเออเอออันนี้ปวดมากแล้วเออไม่ไหวแล้วสามีก็ไปหามิดไว้มิดไว้ก็ ไปหาให้ไป นอนเตียงนะคะ เป็นแบบห้องรวมอ่ะเหมือนคนจะรอคลอดอ่ะแล้วก็ไปนอนแล้วก็อ้อยอ้อย <laughs> เจ็บนะคะเจ็บแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเจ็บเกินไปหรือเปล่าวะคนอื่นเขาไม่ร้องเลยนะ มีแต่อ้อยเราร้องอยู่คนเดียวเนี่ยสามีก็อยู่ด้วยตลอดนะคะยืนดูสามีก็จะมาเออเป็นยังไงบ้างเราก็อย่ามาจับฉัน <laughs> ตอนนั้นนะอารมณ์ตอนนั้นนะคะแล้วก็ พอสักพัก ก็ขอ gas and air เขาก็ยังไม่ให้นะคะ พอสักพักมิดไว้ก็มาตรวจนะคะมาตรวจมดลูกนะคะว่าเปิดเท่าไหร่แล้วกี่เซนแล้วก็ ก็สมมติเปิดมดลูกเปิดแล้วนะคะก็เลย เข็นกันไปนะคะเข็นไปทั้งเตียงคือหัวน้องออกมาแล้วนะคะแล้วก็เข็นกันไปห้องคลอดนะคะพอไปถึงห้องคลอดเราก็ลงจากเตียงแล้วก็ขึ้นไปเตียงคลอดเลยนะคะแล้วก็มี จำได้ว่ามี Midwife นะคะ midwife สามท่านนะคะ มีสองท่านเนี่ยเป็น senior แล้วอีกอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นนักเรียนพยาบาลนะคะ ก็เป็นเสื้อขาว เป็นเสื้อขาวนะคะ ก็เลยอพอไปถึงเตียงแล้วเขาก็ ก็เลยขอ gas and air นะคะ ที่ดูดนะเพื่อนๆ ที่อังกฤษเขาจะมี gas and air ให้นะคะ แบบดูดดูดนะคะ ก็ดูดดูดไปแล้วก็พยายามเบ่ง ถ้ามี contraction ออกมา มดลูกบีบจังหวะที่มดลูกบีบตัวนะคะ ที่เจ็บเจ็บมาเนี่ยให้เบ่งจังหวะนั้นนะคะ ก็เราก็เบ่งนะคะ น้องก็ยังไม่ออกนะคะ แล้วก็ขอ gas and air นะคะ เพื่อนๆ เราดูดได้สี่ครั้ง สี่ครั้งพยาบาลมาดึงออกบอกว่า อ่าไม่ไม่ดี อันนี้ไม่ไม่ดีนะ เดี๋ยวไม่ดีกับเด็ก ก็เลยอ้าว ไม่ดูดก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอืมแต่เขาก็บอกดีๆนะคะ ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็พยาบาลท่านหนึ่งก็หมดกะนะคะ เลิกงานแล้วก็เป็นพยาบาลหัวหัวหน้าก็มานะคะ ก็ยังมีเป็น midwife สามท่านนั่นคือ midwife สองแล้วก็นักเรียนพยาบาลหนึ่งนะคะ แล้วก็เบ่งคลอดนะคะ ก็เบ่งหลายท่านะคะเพื่อนๆยืนนั่งเอาเข่าลงกับเตียงแล้วก็เบ่งก็ยังไม่ออกแล้วก็นอนเบ่งนะคะ <laughs> แล้วก็ ก็เบ่งไปสักพักนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง กับ พยาบาลก็บอกว่าถ้าสองชั่วโมงไม่ออกนะ เราจะให้หมอมาช่วยนะคะ หมอมาก็อาจจะมีการกรีดหรือว่ามีการดูดเด็กออกนะคะ ก็เราก็พยายามนะคะเออ จับมือ midwife ข้างหนึ่งค่ะสามีข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เบ่งนะคะอืมเสร็จแล้วจังหวะที่เบ่งเนี่ยเพื่อนๆคอแห้งมากนะคะ ต้องดื่มน้ำตลอดนี่แนะนำนะคะ ขวดน้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ใส่ใส่น้ำสควอชไว้นะคะ ใส่น้ำอะไรก็ได้นะคะคุณใส่น้ำเปล่าน้ำสควอชนะคะ อันนี้เป็นรสส้มนะคะขอกดกินหน่อย ดูดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มันง่ายมากนะคะ หรือว่าขวดน้ำที่มันเป็นแบบว่าเปิดปิดแล้วก็ดูดเลยนะคะ อืม ไม่ต้องเอาที่แบบเป็นฝาหมุนๆนะ คือมันคอแห้งจริงๆนะเพื่อนๆ คือดูดเป็นแบบสองสองอันสามอันเลยอะสองทีสามทีสามีเติมให้นะคะ แล้วก็เบ่งไปเรื่อยๆ ก็รู้สึก midwife เขาก็ suggest ว่า เออ ยังไม่ออกก็เลย เออ เดี๋ยวเราจะสวนสวนฉี่ให้นะ อาจจะช่วยให้แบบว่าน้องออกมาเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำการสวน สวนฉี่ให้นะคะ นักเรียนมิดนักเรียนพยาบาลก็เออมาดูคนนี้ก็สอนว่าเออต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เอาก็โอเค สวนฉี่เสร็จแล้วก็เบ่งแล้วน้องก็ออกมานะคะ หัวก็ออกมาปุ๊ดนะคะ อ่าแล้วพยาบาลเขาก็มาถามว่าถ้าน้องออกมาแล้วเออจะเอาน้องมาวางตรงนี้เลยไหมหรือว่าให้ทำความสะอาดก่อน ก็เลยว่าเออเออเอาน้องไปทำความสะอาดก่อนนะ นะคะก็เลยบอกว่าให้น้องทำความสะอาดก่อนอ๋อจริงๆนะคะ ตอนแรก midwife ที่ เขาเรียกอะไรแถวบ้านเรามันจะมี midwife อีกที่หนึ่งนะตอนที่เราฝากครรภ์อ่ะเขาจะส่งไปตรงนี้แล้ว midwife คนเนี้ยเขาอยากให้เราไปคลอดตรงที่มันเป็นสปาน่ะมันเป็นในน้ำที่เป็นแบบว่า homey homey ก็คือในในโรงพยาบาลเดียวกันนี่แหละค่ะอีก wing หนึ่ง แต่ว่าเรา ก็ไม่อยากไปอ่ะไม่อยากเปียก <laughs> เกี่ยวไหมอ่ะเขาบอกว่าเออไปคลอดในน้ำมันก็จะสบายๆลดความเจ็บปวดนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เจ็บตอนหัวออกมานี่คือเจ็บมากนะเพื่อนๆหัวน้องออกมาเนี่ยคือเจ็บมากเสร็จแล้วก็ ค้างอยู่พักหนึ่งแล้วก็รอ contraction นะคะรอให้มดลูกมันบีบตัวอีกแล้วก็เบ่งอีกแล้วก็หัวไหล่เขาออกมาตอนหัวไหล่ออกมาก็เจ็บมากนะเพื่อนๆ อืมเสร็จแล้วก็คลอดน้องออกมาตึ๊ดก็พยาบาลก็เอาไปชั่งน้ำหนักตัดสายสะดือทำความสะอาดจ้ะแล้วก็ คลอดรกคลอดรกออกมารกก็ไหลปรืดออกมานะคะเพื่อนๆ เออ แล้ว ก็เขาเอาน้องไปทำมันก็มากองน้องก็มากอดนะคะ แล้วพอน้องมากอดแล้วก็น้องก็ร้องนะแต่น้องร้องไม่ดังนะคะแอะแอะแล้วมือเขามือเขาเป็นสีม่วงนะคะมือก็เลยเป็นสีม่วงก็เลยไปบอกมิดไว้นะคะบอกว่าเออน้องมือเป็นสีม่วงนะเขาก็เลยเอาน้องไป ไปวางไว้เครื่องที่ห้องคลอดนะคะมันจะมีเครื่องอีกเครื่องนึงเหมือนเป็นเครื่องแบบว่าออกซิเจนอ่ะเพื่อนๆเขาก็เอาออกซิเจนมาใส่แล้วเขาก็วัดค่าน้องอ่ะค่าเลขมันตืดมันก็เลยขึ้นมา อ๋อเขาก็เลยบอกว่าเออน้องน้องเขายังแบบหายใจเองยังไม่ได้นะคะก็เลยเอาไปห้อง ไอ ซี ยู เด็กนะคะ เสร็จแล้วนะคะพอ พอเขาเอาลูกไป ไอ ซี ยู เด็กนะคะ คุณหมอก็มา ก็คือ เป็นครั้งที่สองที่ได้เจอหมอ <laughs> เจอหมอครั้งแรกก็คือตอนไปฝากท้องที่ จี พี นะคะตอนตั้งท้อง แล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะที่ได้เจอคุณหมอนะคะคุณหมอก็มาอธิบายนะคะเกี่ยวกับอาการว่าเออน้องหายใจเองไม่ได้ต้องไปตู้อบต้องให้ออกซิเจน ต้องให้ฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้ออะไรแต่อะไรนะตอนนั้นก็งงๆอยู่ค่ะเพิ่งคลอดลูกเสร็จนะคะอันนี้ก็เหลือแค่สองคนนะอีกพยาบาลอีกท่านหนึ่งก็ออกไปแล้วนะคะก็พยาบาลซีเนียร์ก็กับน้องนักเรียนพยาบาลก็มาเย็บแผลนะคะ ก็ เขาก็จะบอกเราเออเดี๋ยวเราจะฉีดยาชาก่อนนะก็เจ็บนิดนึงนะคะตรงเข็มแทงก็ฉีดยาชานะคะเสร็จแล้วก็เริ่มเริ่มเย็บนะคะก็เขาก็สอนไปด้วยนะคะเย็บสอนนักเรียนพยาบาลไปด้วย เย็บ แล้วก็คุยกันไปกับสามีนะคะดูโทรศัพท์เช็คเช็ค ส่งข้อความ <laughs> แต่ว่าเพื่อนๆสัญญาณโทรศัพท์ในโรงพยาบาลมันจะไม่ค่อยมีนะคะต้องไปข้างๆหน้าต่างนะ อ่าเสร็จแล้ว เย็บเย็บเย็บแผลเสร็จนะคะจำได้ว่า นักเรียนพยาบาลเขาใส่เสื้อขาวนะคะพอเย็บแผลเสร็จเนี่ย เป็นเลือดจุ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 ดมาเลยนะเป็นจุดเลือดนะคะ อ่า พอเย็บแผลเสร็จเขาก็ใส่ ไม่ใช่เย็บแผลเสร็จนะคะเขาก็บอกว่า อ่าเย็บแผลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่อ่าแคปซูล แก้ปวดให้นะคะ ใส่เข้าไปในรู สิบสอง ของเรานะคะอัดตุ๊บเข้าไปในรู สิบสอง ของเรา ตอนนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่ารู้สึกอะไรนะคะ แล้วก็แต่อันนี้ดีมากเลยเพื่อนๆอันอันอันแก้ปวดที่อัดเข้าไปในรู สิบสอง เนี่ยมันแบบวันต่อมาก็ยังไม่ปวดนะวันรุ่งขึ้นมาก็ยังไม่ปวดพยาบาลมาเช็ค follow up วันต่อมาเออเอาเอาเอาพาราไหมก็บอกเออไม่เอาฉันไม่เจ็บ พยาบาลมองหน้า เสร็จแล้วเย็บแผลเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนพยาบาลก็ถาม เออจะเอาชากาแฟไหมคะเออขนมปังปิ้งขนมปังปิ้งทาเนยทาแยมขนมปังขาวหรือว่าขนมปังโฮลวีตนะคะเขาก็ ออกไปแล้วก็ไปเอายกเป็นถาดเข้ามาเป็นกาน้ำร้อนชากาแฟชงชากาแฟกินกินขนมปังปิ้งแล้วก็เอาผลไม้ที่ห่อมาจากบ้านนะคะมาแกะแล้วก็กินกินกินอยู่บนเตียงนะเพื่อน เออนอนกินอยู่บนเตียงนะก็เป็นท่านั่งนอนอะ อันนี้ก็เย็บแผลเสร็จแล้วนะคะเขาใส่ผ้าอนามัยให้แล้วนะคะแพท อ่าเสร็จแล้วก็เขาก็เออพักผ่อนนะคะ เขาก็เอ่อเอ่อพวกยูพักผ่อนนะมิดไว้กับนักเรียนพยาบาลเสร็จแล้วทำแผลเสร็จแล้วเก็บของเขาก็ออกไปนะคะแล้วก็พักผ่อนจำได้ว่าหลับไปประมาณ แป๊บนึงนะคะชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วก็ลุกลุกไปอาบน้ำนะเพื่อนๆสามีก็ช่วยนะคะ อาบน้ำอาบจึ๊ดๆเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรนะคะมันดีนะเพื่อนๆลุกไปอาบน้ำเนี่ยมันรู้สึกว่า fresh นะคะมัน เกิดใหม่นะเพื่อนๆอ่าเสร็จแล้วก็ พนักงานก็เอารถวีลแชร์นะคะมารับ <laughs> ก็เดี๋ยวพาไปห้องพักฟื้นนะคะก็เอารถวีลแชร์มารับไปห้องพักฟื้นตอนอ่าอันนี้กุ้งได้เป็นห้องห้องสวีทนะ en suite นะคะได้เป็นห้องส่วนตัวนะคะไม่ได้อยู่ห้องรวมนะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่มีลูกนะคะลูกเราอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะคะถ้าไปอยู่ห้องรวมเนี่ย คิดว่าอีแม่จะจิตตกนะคะ ก็เอาไปอยู่ห้อง ส่วนตัว สามีด้วยนะคะสามีได้นอนด้วยนะคะคืนนั้นปกติเขาจะให้ถ้าไปห้องรวมเนี่ยสามีต้องกลับนะคะแต่ว่าไปห้องส่วนตัวมัน มีเตียงแล้วก็มีโซฟาเขาเอาทำเป็นเตียงนอนได้นะคะสามีก็นอนด้วยนะคะคืนนั้น ก็เวลาแพ็คของค่ะเพื่อนๆ แพ็คของสามีไปด้วยก็ดีนะคะพวกเสื้อยืดหรือว่า กางเกงที่ใส่สบายๆนะคะเผื่อเขานอนนะเพราะมันเหนื่อยนะเพื่อนๆนะ เออ สามีก็เหนื่อยด้วยเราก็เหนื่อยด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟันของสามีด้วยนะคะ เออเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็ไปเยี่ยมลูกนะคะที่ห้อง ไอ ซี ยู เด็กนะคะ แล้วก็ลูกก็อยู่ในตู้อบนะเพื่อนๆ มีเครื่องสายยางอะไรระยงระยางเต็มเลยนะคะ ก็จำได้ แต่ว่าตอนเข้าไป ไอ ซี ยู เด็กเนี่ยต้อง เอ่อ กดปุ่มนะคะ เขา เขาจะไม่ให้แบบว่าคน คนเยอะนะเพื่อนๆ พอกดปุ่มเข้าไปเขาก็จะถามว่าเออมาหาเด็กชื่ออะไรอะไร แล้วก็เข้าไปนะคะ แล้วก็บางที อาจารย์หมอตรวจอยู่ ตรวจอยู่เราต้องรอนิดนึงนะ สมมติว่าอาจารย์หมอเนี่ย อาจารย์หมอหนึ่งคน แล้วก็มีนักเรียนแพทย์อีกห้าคนนะคะ ตามอาจารย์หมอเนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องประสบการณ์ของเรานะคะ ที่ว่าลูกอยู่ ไอ ซี ยู ลูกอยู่ ไอ ซี ยู ทั้งหมด ประมาณ เก้าคืนนะ แปดหรือเก้าคืนจำไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ ห้อง ไอ ซี ยู ก็จะเป็นเด็กที่แบบว่า คลอดก่อนกำหนด เอ่อ อาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ เบบี้บาง เบบี้ก็ตัวน้อยๆนะคะ พ่อแม่ก็มาเยี่ยมนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ อยู่ไป เสร็จแล้ว ในส่วนของเรานะคะ เราก็จะอยู่ห้อง ได้ห้องพิเศษเนี่ย ก็อยู่ยาวไปถึงลูกออกมาจาก ไอ ซี ยู เลยนะคะ ก็ ไม่ได้มีอะไรนะ ในส่วนของเรา ในส่วนของคุณแม่ก็พยายามปั๊มนม ปั๊มนมนวดนวดปั๊มนวดปั๊มแล้วก็เอาไปให้ลูกนะคะ นิดนึงก็เอาไปให้นะเพื่อนๆ ก็มี อ๋อ มียา ฉีดละลายริ่มเลือดนะคะ ฉีดตรงหน้า หน้าท้อง ตรงพุงนะคะ พยาบาลก็ฉีดให้ดูเข็มหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็ให้ทั้งกล่องน่ะ เอาไว้ที่เราเขาบอกว่าเธอฉีดเองนะ <laughs> แล้วว่าทุกวันนะวันละเข็มแม่เธอฉีดเอง เสร็จแล้วก็เอากล่องที่ว่าฉีดเสร็จแล้วก็เอาเข็มทิ้งใส่ตรงนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีอาหารให้สามมื้อ เช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็ตรงห้องอีกมีห้องหนึ่งมีห้องแบบว่า ไม่ใช่ห้องเป็นแบบ คือรถเข็นนะเหมือนแบบชากาแฟไปแล้วก็ไปชงได้ตลอดนะคะ ทั้งวันนะคะ ทั้ง ทั้งวันทั้งคืนนะ เราไปกดน้ำน้ำร้อนอะไร เอาก็เอา เอาขวดน้ำไปนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องเติมบ่อยนะ อันนี้นะคะ เท่าที่จำได้นะเพื่อนๆ เสร็จแล้วพอลูกออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู นะคะ เราก็จะไป ห้อง ไม่ใช่วอร์ด ไม่ใช่วอร์ดปกติที่เพิ่งคลอด ก็จะเป็นเหมือนเป็นวอร์ดที่เด็กที่ออกมาจาก ไอ ซี ยู นะคะ ก็จะเป็นแบบสังเกตการณ์นะคะ ก็ไปอยู่ตรงนั้นอีกสองคืนนะคะเพื่อนๆ อืม แม่ก็เดินทั่วโรงพยาบาล <laughs> ก็คือ แล้วก็ไม่ได้มีภาวะหลังคลอดอะไรนะเพื่อนๆ ก็เลยมีจิตตกนิดนึงแบบว่า <laughs> ลูกฉันต้องไปอยู่ ไอ ซี ยู แต่ว่าพอไปเห็นเด็ก เด็กคนอื่นอ่ะเขาแบบมีปัญหาเยอะกว่าอย่างเงี้ย ก็เออเราก็ยังโชคดีอะไรอย่างเงี้ยบางบางแม่บางแม่แม่บางท่านที่ลูกอยู่ ไอ ซี ยู บางทีเขาแบบ เขาแบบเสียใจเยอะกว่าเราอ่ะเออก็มีนะคะเพื่อนๆนะ ก็ อยู่อีกสองคืน เสร็จแล้วก็กลับบ้านเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็พอมาถึงบ้านนะคะตอนที่ออกจากโรงพยาบาลนะเขามิดไว้ที่โรงพยาบาลเขาก็จะบอกเลยว่าตอนมาถึงบ้านนะวันรุ่งขึ้นนะ เดี๋ยวจะมีมิดไว้มาหาที่บ้านนะคะ อ่าอ๋อลืมบอกไหมที่เย็บอะเป็นไหมละลายนะเพื่อนๆพอมิดไว้มาหาที่บ้านนะที่อังกฤษนะคะ เขาก็จะถามว่าเออจิมมี่เธอมีปัญหาอะไรไหมให้ฉันดูให้ไหมเพื่อนๆก็ ให้เขาดูเลยนะ เอออาจจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเออเธอช่วยดูหน่อยฉันก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยให้ให้เขาดูเลยนะคะก็ มีเท่านี้นะคะเพื่อนๆประสบการณ์ การคลอดลูกนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ง่ายนะคะก็คือไม่ได้เข้าน้ำเกลือไม่ได้ เข้าน้ำเกลือไม่ได้บล็อกหลังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็คลอดสดนะคะ ก็คือก็แล้วแต่ สุขภาพของคุณแม่นะคะแล้วแต่ความเห็นของคุณหมอนะคะว่าจะคลอดแบบไหนแต่ถ้าแม่ลูกสุขภาพแข็งแรงก็คือจะให้ที่อังกฤษก็จะให้คลอดแบบ ธรรมชาตินะคะแล้วเผื่อว่ามันฟื้นตัวเร็วนะคะ ซึ่งซึ่งก็ฟื้นตัวเร็วจริงๆนะคะคลอดเสร็จก็ลุกไปอาบน้ำเลย วันรุ่งขึ้นมาก็เดินเลยค่ะเดินไปเดินมาเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ อ่ะเรื่องเจอหมอ ก็คือ ตอนที่เราไปฝากท้องใช่ไหมอ่ะเจอหมอ ตอนไปฝากท้องก็เจอหมอหนึ่ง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 ครั้งหมอก็คีย์ข้อมูลตืดๆแล้วก็ถามว่าเธอประจำเดือนมาวันสุดท้ายวันไหนตืดๆแล้วก็คำนวณให้ อ่าวันคลอดวันนี้นะแล้วก็คีย์ข้อมูลลิงก์ไปโรงพยาบาล ลิงก์ให้อ่ามิดไว้โทรมาดืดๆแล้วก็ให้สมุดสีเขียวมาแล้วก็บอกว่าอันนี้ติดตัวไปตลอดนะ แค่นี้ <laughs> แล้วก็เจอหมออีกทีก็คือวันที่คลอดลูกที่ว่า คุณหมอมาบอกว่าเดี๋ยวลูกต้องไป NICU นะคะ ไอซียู เด็กนะคะว่ามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แค่นี้เพื่อนๆเจอหมอแค่นี้นอกนั้นก็มิดไว้กับ พยาบาลทั้งหมดนะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการคลอดลูกหรือว่าประสบการณ์การตั้งครรภ์ที่อังกฤษก็ ทิ้งคำถามไว้นะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่ให้หรือว่าตอบคำถามให้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆก็สุขสันต์วันแม่นะคะแม่ทุกๆท่านนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ